ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ เบญจภาคีลูกอมแห่งสยาม กับห้าสุดยอดพระเถราจารย์ผู้โด่งดังในอดีต มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน เบญจภาคีลูกอมแห่งสยาม ลูกอมเป็นเครื่องรางของขลังที่ครูบาอาจารย์มักชอบทำขึ้น เพราะสะดวกในการทำ ไม่ต้องใช้บล็อก เพียงใช้แค่มือปั้นก็ใช้ได้แล้ว เบญจภาคีลูกอมที่ติดอันดับทั้งห้านี้ เป็นที่ยอมรับของคนในวงการพระเครื่อง หนึ่ง ลูกอมพระประหลัดปาน วัดตุ๊กตา ลูกอมพระประหลัดปาน วัดตุ๊กตานครปฐม ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นอาจารย์ผู้สอนพุทธาคมให้แก่หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว เล่ากันว่า พระประหลัดปานท่านมีบารมีสูงมาก ขนาดสามารถเรียกอีกาและเหยี่ยว ซึ่งเป็นนกที่เชื่องยากมาก มาเกาะบนมือ แล้วลูบหัวเล่นได้ นอกจากนี้ยังสำเร็จวิชามหาจินดามณีมนตราคม โดยสามารถเรียกปลาในคลองบางแก้วที่หน้าวัดให้ขึ้นมาเต็มไปหมด เพื่อให้ชาวบ้านได้ชมกันในงานกฐิน ลูกอมของท่านนับเป็นลูกอมที่หายากที่สุด และมีอายุการสร้างเก่าแก่มากที่สุดสำนักหนึ่ง เนื้อหามวลสารจะเป็นสีชมพู มีความละเอียดและแกร่งเหมือนกับหินอ่อน มีความศักดิ์สิทธิ์ทางเมตตามหานิยมอย่างสูง สอง ลูกอมมหากัน หลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม ลูกอมมหากันหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ท่านเป็นพระอีกรูปหนึ่งที่สำเร็จวิชาณปัทมัง ซึ่งในการสร้างลูกอมของท่านได้ใช้วิชาณปัทมัง ปลุกเสกลูกอม สีของเนื้อลูกอมส่วนใหญ่จะออกขาวอมชมพู มีขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน พุทธคุณของท่านยอดเยี่ยมยิ่งนัก ทั้งทางด้านเมตตามหานิยม และคำว่ามหากัน ก็เป็นไปตามนั้น ตรงกับชื่อของลูกอมของท่าน เรียกกันได้ว่า การได้สารพัดกัน เช่นการเสนียดจันไร การผีพลาย การคุณไสย การคุณผี คุณคน คุณยาแฝด ฝังรูปฝังรอย กันเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี และคงกระพันชาตรี สาม ลูกอมเกราะเพชร หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อปานท่านได้นำผงวิเศษสามชนิดมาผสมรวมกัน อันได้แก่ หนึ่ง ผงวิเศษหัวใจสัตว์ สอง ผงยันเกราะเพชร สาม ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงตรีนิสิงเห ก่อนนำมาผสมปูน กรอกอุดลงในรู ด้านบนองค์พระ ผงวิเศษนี้จึงถือเป็นหัวใจในการสร้างพระหลวงพ่อปาน ถือเป็นผงพุทธคุณที่มีความเป็นเลิศในทุกด้าน สามารถใช้ทำน้ำมนต์แก้คุณไสย ใช้รักษาโรค มีอานุภาพทางด้านแคล้วคลาด เมตตามหานิยม ล้างอาถรรพ์ เพราะฉะนั้น พระทุกพิมพ์มีพุทธคุณเหมือนกัน เป็นกฤตยาคมแฝดที่พระอื่นไม่มี สี่ ลูกอมผงยาดำเจ็ดพญาช้างสาร หลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว ท่านสร้างลูกอมผงยาดำเจ็ดพญาช้างสาร จากใครพระเจดีย์เจ็ดวัด ใครเสมาเจ็ดวัด ใครโบสถ์เจ็ดวัด ผสมกับผงอิทธิเจ ผงมหาราช แล้วนำมาบดคลุกเคล้าปั้นเป็นลูกอมลูกเล็กๆ ขนาดประมาณหนึ่งเซนติเมตร เมื่อลูกอมแห้งแล้วจะนำมาลงด้วยรัก และปิดทองทุกเม็ด จากนั้นท่านหลวงพ่อดิ่ง ก็จะนำมาปลุกเสกจนมั่นใจแล้ว หลวงพ่อดิ่งจะนำลูกอมผงยาดำเจ็ดพญาช้างสารของท่านออกแจกในงานวัด หรืองานบุญ ฉลองอายุของท่าน เป็นลูกอมที่กล่าวขานกันในตำนานของเสือขาว ศิษย์ของท่านหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว ผู้อยู่ยงคงกระพัน ด้วยมีลูกอม ลูกอมผงยาดำเจ็ดพญาช้างสารของท่านหลวงพ่อดิ่ง ลูกอมผงยาดำนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อว่า ลูกอมเจ็ดพญาช้างสาร ด้วยกล่าวกันว่าผู้ใดมีลูกอมนี้ไว้ติดตัว จะมีพละกำลัง ดุจพญาช้างสาร คุ้มครองป้องกันภัยต่างๆ และยังอยู่ยงคงกระพัน ยามเมื่อมีภัยมาถึงตัวได้อย่างชะงัดนักแล ห้า ลูกอมหลวงพ่อพลิ้ง วัดบางปะกอก วัตถุมงคลยอดนิยมอย่างหนึ่งของท่านคือ ลูกอม ลูกอมของท่านนั้นที่นิยมสุดหายากมาก คือลูกอมสีดำ รองลงมาคือ ลูกอมสีชมพู ที่ทำออกมามากสุดคือ สีเทา แต่ก็ยังหาไม่ได้ง่ายๆ โดนสายตรงตามเก็บเข้ารังหมด หลวงพ่อพลิ้งท่านเป็นพระอาจารย์รูปหนึ่งในจำนวนห้ารูปของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกอมของท่านทำแห้งไม่ทันแจก ท่านก็เลยเอาก้อนกรวดบนลานวัดของท่านมาปลุกเสกแล้วแจกแทน ก็มีคนนำไปใช้มีประสบการณ์ ลูกอมของท่านเป็นเนื้อเดียวกันกับพระสมเด็จที่โด่งดัง สมัยก่อนมีคนแขวนลูกอมของท่านเพียงอย่างเดียว โดนคู่อริยิงสองนัดระยะเผาขน แต่ก็ยิงไม่ออก ถือว่าพุทธคุณไว้ใจได้เลยทีเดียว และนี่ก็คือ เบญจภาคีลูกอมแห่งสยาม กับห้าสุดยอดพระเถราจารย์ผู้โด่งดัง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา